นี่ค่ะ
อืม
จานนี้คุณไหมคะ อันนี้คุณไหมคะ
อืม
อันนี้คุณไหมคะ
คุณ
คุณไหมคะแต่ละอย่างค่ะ
คุณหมดค่ะ
พี่กบโดนหลอกค่ะ กับพี่ฝนเราบุกถึงบ้าน ค่ะ
ไม่ออกก็ไม่ได้ค่ะโดนบังคับ
จีจีนี่เจ้าของบ้านนะคะ
เจ้าของบ้านนี่หน้าดูไม่
ผมก็ยังเปียกอยู่
หัวยังกระเซิงอยู่แต่ละคนค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่อยากกินส้มตำเพราะวันนั้นไม่ได้ยำวุ้นเส้นกินไงก็เลยแบบว่ามานั่งชวนกินเดี๋ยวให้ดูอาหารก่อนตำแตงเห็นไหมคะใส่หอยดองเห็นไหม
เจิงค่ะโดนหลอกค่ะ
เจิง แกงเขียวหวาน
อืม
ยำวุ้นเส้นสดร้อนๆผลไม้แต่แกงแดงพูดผิด
แกงแดง แกงแดง
ตำปลาร้านะคะ
อืม
ลูกชิ้นต้องกินอย่างงานทั้งลูก
หนูไม่ตัดหรอก
งานเร่งด่วนไม่มีเวลาจะมาตัด
เดี๋ยวเวลานั่งตัดอยู่ เข้าทั้งคำเนี่ย
เออ
เนาะ
มันจะได้เหมือนใช่ไหม
ไออื่นยังเข้าทั้งคำได้ไม่ใช่
นะทะลึ่ง ฉันมีทะลึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะลองเอาเข้าทั้งลูกดู
ไม่ดูเหรอ
ค่ะ
มันกลมๆไง มันกลมๆไงมันเหมือนอะไรแล้ว
นางรู้ตัวก็สายไปแล้วว่าเล็กกอดไปแล้วเนี่ยค่ะทั้งลูก
สองลูกเหรอ
เข้ากันยังไงคะเอาไม่เอาละกินคนละครึ่งกัน
เสียคอมไปพี่
ยำเส้น
ดูแล้วครึ่งนึงยังใหญ่ขนาดนี้ถ้าทั้งลูกนี่ตายตาย
ใช่ใช่
นิ่ม นิ่มดี
อุ้ยทั้งลูกตายได้
18 บวกนะลูก
18 บวกนะคลิปนี้
ผู้ชายดูอย่าก้มดูอะไรของตัวเองแล้วกันนะ
ดูไปกลัวหายไป
โอ้โหแซ่บมาก
อันนี้เผ็ดได้ใจอ่ะ
กระพริกอ่ะพริก กะที่คืนนั้นตื่นก็เพราะอันนี้แหละค่ะ
ดีแล้วเมื่อกี้กำลังจะใส่เพิ่มเลยนะ
ดีนะพี่กอบ พอตำเขาเบรกก่อน
ใส่พอประมาณใส่มาก
สงสารพี่ฝนนะ
มากลับหน้านี้ก่อน โอเค
เขาจะตักให้ใช่ไหม
เรื่องของเขา
ไม่ได้ตั้งไม่ตั้งใจตักให้เรากำลังจะตัก
ดูท่าทิ้งลงสิเต็มใจไหมน่ะ เอาไปเถอะ
เมื่อคืนตอนออกไปคงกวางเฟิร์นคงหนีหมดเลยมั้งเสียงคนดังขนาดนั้น
นี่ตอนรถเจมขึ้นได้วู้นี่กรีดอ้าวคนเดียวเลยหอยดองเขาบอกว่าหอยใหญ่นะอุ้ยตายแล้ว
รู้
แซ่บค่ะ ดูหอยดอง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  สั่งมาให้เรานะจ๊ะ
อุ้ยหอยดองกับพี่พิมพ์อุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวคลิปมา
ค่ะ อุตส่าห์ไปลาดคิวมา
แล้วเขาส่งมายัง
ออกมา
เอาแล้วไป
เจ้าอีกเหรอ
ถ้ามาชุดเดียวกันอ่ะพอได้เพราะว่าเสียค่าส่งเท่ากันหมดเลยใช่ไหมล่ะ
รู้แล้วเดี๋ยวสั่งให้อีกเอานี่สั่งมาตุนไว้แล้ว
เหรอ
ซัมเมอร์ที่ต้องมีกินค่ะ
ของพี่ยังเหลืออีกครึ่งขวด
เอามาหลายขวดเลยพี่พิมสั่งมาเยอะไหม
สอง โควต้า เดี๋ยวเอาอีกพี่เล็กมีอีกไหมหลังใหม่ให้น้องด้วย
อือฮึสั่งมาหลายๆขวดตุนเลย เพราะว่าค่าส่งแม่สีเสียทีเดียวเลยใช่ไหม
อยากจะบอกแกเอาไปกินแล้วไปเททิ้งเลยวะ หมดเร็วมาก
เพราะเจ้าอื่นเคยสั่งแล้ว มันไม่อร่อยอ่ะ
ไอ้มีของแกไหมพิม
อ่าฮะหอยพี่เล็กอ่ะอร่อย
พี่พิมอร่อยนะใหญ่
โอ้ยพี่
ค่ะ เนียนองค์ค่ะไม่เนียนมากสักเท่าไหร่ค่ะกำลังจ้วงกันต่อ
อย่างลูก
แกงแดงแกงเหลืองแกงเขียวกินหมดค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อย
อือฮึ พอ อิ่ม
ตายแล้วหัวยังเปียกเลย
เป็นการแบบบีบบังคับไหมล่ะคะ
ไม่มีเวลาเป่า
เดี๋ยวแห้งเองก็
เปล่าว่าจะอาบน้ำตอนเย็นพอกลับ
โอ้โหเผ็ดมาก
เอาเกลือมาโรยนี่หน่อย
สมควรแล้วล่ะอย่าพึ่งใส่จานต่างหากได้ไหม
เออนี่ก็เป็นคนกินไม่โรยเกลือ
อ๋อไม่โรยเกลือใช่ไหม โอเค
โทษเขาด้วยผลไม้ของเขานะแต่มีการสั่งเขาด้วยห้ามโรยเกลือนะคะเราจะกินอีกอย่าง
อืมอร่อยเนี่ย ได้มะนาวได้เกลือนิดนึง อะไรกัน
แบบเม็กซิกันใช่ไหมพริกป่นเหรอ บีบมะนาวบีบ
ไม่ต้องพริกป่นด้วย
กับพริกป่นเม็กซิกันเห็นไหม
เดี๋ยวนี้เห็นเขามีขายเป็นขวดทำขายแล้วนะ
ใช่ไหม
ไอ้นั่นอ่ะ
พริกเกลือบ้านเรา
เคยกิน corn ไหม corn เม็กซิกันอ่ะ ที่เขาย่าง
ไม่เคยอ่ะหนูยังไม่เคยกิน
ไป แล้วก็โรย
corn เม็กซิกันนะ เป็นดุนๆเหรอคะต้องแทะอย่างนี้ไหม
อร่อยโอ้ยอร่อยต้องแคะ
แข็งไหมพี่แข็งไหม
ไม่แคะ
แข็งไหม
แข็งอร่อย
เจ็บเหงือกอ่ะ
ถ้ายังไม่แต่งงานนะถ้ายังไม่แต่งงานคงจะได้กินอยู่
เจ็บเหงือกนะพี่แบบนะ
ตะเวนแม่ทุกสัญชาติอุ๊ยโป๊ะแตกหมด
ไอ้ พวกนี้ คุยเรื่องของกิน
อืม
ที่เขาโรยเกลือโรยชีสแบบ โอ้ยอร่อย
ข้างนัก นึกว่าตัวบีเวอร์ค่ะ
งี้งี้งี้ อร่อย
อืม ไหลไหล
จี้จี้นั่งเช็ดน้ำลาย
ที่เช็ดน้ำลายอ่ะ
ไม่ใช่น้ำมูก
อ๋อเหรอโอ้ยฉันมองผิดไป
ยายเช็ดน้ำหมากแล้ว ยาย ไม่ได้ตกถึงท้องยายมานานละ
เปรี้ยว เปรี้ยวปาก
อะไรกันเนี่ยมื้อนี้
ว่าจะไปวิ
สิคะกลางวี่กลางวัน
นิสัยไม่ดีอ่ะพี่กบพี่ฝนน่ะ
ตั้ งสมาคมเป็นลำยองกันอีกแล้ว
ของหวานของหวาน
เสร็จก็ปัดตูดทิ้งเพราะจีจี้ต้องมี ทำธุระตอนบ่ายสองค่ะตอนนี้พี่กบก็ต้องเก็บโอ้ยรู้สึกผิดมาก
ผิดมากอะไร
อะไร
ดูท่าทาง
มีโอกาสไปบ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ผิด
จี้บ้าง
อีก
ดูท่าทางผิดมากเห็นยิ้มในใจ
ไปบ้านจี้อีกวันหลัง
ยิ้มมุมปาก
เคค่ะ love you guys ค่ะซีซี bye bye ก่อนลูกซีซี bye bye ก่อนมานี่ก่อนมาแบลก่อน
เอาไว้เลย
อะไร
แม่นั่งของเองก็เก็บด้วย
โอ้โหเบลไหม อีนางซีซี
ผัก
เคค่ะ bye
เอ้ยไม่ใช่